กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภายใต้การนำของนายวราวุฒิ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีภารกิจในการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายดังนี้ กลุ่มเด็กและเยาวชน กลุ่มสตรีและสถาบันครอบครัว กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มคนพิการ กลุ่มคนไร้ที่พึ่งเร่ร่อนขอทาน ผู้ประสบปัญหาทางสังคมทั่วไป ผู้ที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัย ภารกิจหลักกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้แก่ ด้านสังคมสงเคราะห์เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในเรื่องของเงินสงเคราะห์เครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องนุ่งห่ม การปรับสภาพที่อยู่อาศัยเงินกู้ยืม เพื่อการประกอบอาชีพกายอุปกรณ์และการฝึกอาชีพ ด้านการพิทักษ์คุ้มครองสิทธิ อาทิการช่วยเหลือผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวผู้ตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์ ด้านการพัฒนาสังคมและภาคีเครือข่าย อาทิอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพมเครือข่าย CSR องค์กรสวัสดิการชุมชน องค์กรสาธารณประโยชน์สภาองค์กรชุมชน ในการจัดสวัสดิการสังคมให้กลุ่มเปราะบางมีชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดี สำหรับจังหวัด NongKhai มีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จำนวน 9 หน่วยดังนี้ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด NongKhai สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้าน NongKhai สถานพัฒนาและฟื้นฟูเด็กจังหวัด NongKhai บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัด NongKhai ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการจังหวัด NongKhai ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัด NongKhai นิคมสร้างตนเองโพนพิสัยจังหวัด NongKhai สำนักงานเคหะจังหวัด NongKhai และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน พม.พอใจ ให้ทุกวัยพึงใจในพม.พบเห็นผู้ประสบปัญหาทางสังคม แจ้งได้ที่ ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน หรือสรส.สายด่วน 1300